อ๋อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือแบบฝึกหัด แปดจุดสี่ นะหาความยาวของเส้นรอบวงกลมนะครับ อ่าหาความยาวของเส้นรอบวงกลมนะครับทีนี้ทวนสูตรอ่าสูตรคืออะไรนะครับสูตรการหาข้อนี้นะสูตรมันคือสอง พาย r นะครับอ่าเรียนนะสูตรคือสองพาย r จะมาสอนนะ อ่าว่าใช้ยังไงนะครับ อ่ะมาเริ่มไปเลยข้อแรกนะข้อนี้ปุ๊บหารัศมีก่อนนะ r คือรัศมีนะครับ อ่าปุ๊บกำหนดอ่า อ่าข้อนี้ก็เขียนก่อนวงกลมมี รัศมี ยาว หกสิบสามซมจุดโอเคไหม อ่านะครับทีนี้ความยาวเส้นรอบวงจะเท่ากับสองพาย r นะครับ อ่าความยาวเส้น รอบวงนะครับเท่ากับสองพาย r นะครับ ทีนี้วงกลมนี้ อ่าความยาวเส้นรอบวงนะครับดังนั้น มันเลยเท่ากับ อะไรเอ่ย สองคูณพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ดโอเคไหม ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือหกสิบสาม ครับทีนี้เราก็ตัดนะฮะตัด ตัด ใส่หน่วยเซนติเมตรด้วยนะฮะ อมจุดตรงนี้นะตัดเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหกสาม สองคูณยี่สิบสองสี่สี่อ่าสี่สี่คูณเก้านะครับทีนี้สี่สี่คูณเก้าเก้าสี่สามสิบหกลบสามได้ ลบสามได้สามร้อยเก้าสิบหกดังนั้นรัศมีตัวนี้คือสามร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรนะครับ อ่า สามร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรอ่ะตอบตรงนี้ที่ไม่พอเซนติขอตอบตรงนี้นะตอบสามร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตร โอเคไหมเออหารัศมีให้เจอนะครับ ทีนี้ ข้อสองข้อสองสิ่งที่เขาบอกเนี่ยคือเส้นผ่านศูนย์กลางมันไม่ใช่รัศมีต้องหารัศมีก่อนนะอ่ะทีนี้สิ่งที่เด็กๆต้องรู้คือรัศมีนะครับ รัศมีเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าเป็นครึ่งหนึ่ง ของเส้นผ่านศูนย์กลางโอเคไหมครับอ่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยคือเส้นผ่านศูนย์กลางนะ เออนะครับเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้นเราต้องหา รัศมีก่อนนะครับทีนี้ข้อนี้ก็คือวงกลมนะ อ่าวงกลมมี รัศมี ยาวอ่าก็คือยี่สิบแปดหารสองนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นครึ่งหนึ่งอ่ายี่สิบแปดหารสองก็คือสิบสี่เมตรนะครับ อ่าจากสูตรความยาวเส้นรอบวงนะ อ่าความยาวเส้นรอบวงนะครับ มันเท่ากับสองพาย r นะครับ มันเท่ากับสองพาย r นะครับดังนั้นเราขึ้นมาเลยเท่ากับ สองคูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วคูณด้วยสิบสี่นะครับทีนี้เอาเจ็ดกับสิบสี่บึ้มหนึ่ง สองอ่ะสอง สอง สี่ สี่คูณยี่สิบสอง แปดสิบแปด อ่ะเท่ากับ แปดสิบแปด เมตรนะครับใส่หน่วยทุกบรรทัดไปด้วยอ่ะ นะครับ ตอบ แปดสิบแปดเมตรเรียบร้อย อ่าข้อนี้คือสองข้อแรกเขากำหนดให้พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับทีนี้เด็กๆต้องมาใช้ต่อไป ตรงข้อสองใหญ่เนี่ยเขากำหนดเปลี่ยนค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ก็ต้องใช้ตามที่เขาบอกนะครับ อ่ะข้อหนึ่ง อ่ะข้อหนึ่งนี่เขาบอกรัศมีมาให้แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรนะอ่ะเริ่มเลย วงกลมมีรัศมียาวเท่าไหร่ก็บอกเขาไปนิดนึง วงกลมมีรัศมียาวแปด เซนติเมตรนะครับทีนี้มาหาความยาวเส้นรอบวงนะ อ่าความยาวเส้นรอบวงนะครับ อ่าความยาวเส้นรอบวงเนี่ย เท่ากับ สอง พาย r นะครับเท่ากับสอง พาย r นะทีนี้เราก็มาหาเท่ากับเท่าไหร่นะมันคือสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วคูณด้วยแปดอ่าคูณยังไงให้มันง่ายนะแอดมินจะเอาสองคูณแปดก่อนนะครับสอง แปด สิบหก นะแอดมินจะเอาสองคูณแปดก่อนเอาสองคูณแปดก่อน สอง แปด สิบหก ได้เป็นสิบหกคูณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ อ่าหรือใครจะเอา หกจุดสองแปดคูณแปดก็ได้แล้วแต่อ่าทีนี้เปลี่ยนดีกว่า เป็นคนขี้เปลี่ยนใจ ดูตัวนี้ก่อนดีกว่า สามคูณหก สามจุดสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ กลายเป็น หกจุดสองแปด มันจะคูณเรียงเลขเลย หกจุดสองแปดคูณแปดอ่าทีนี้เอา หกจุดสองแปดคูณแปดเพราะว่าไม่อยากบวก เออ แปด แปด หก สี่ ทดหก แปด สอง สิบหก ทดหกเป็นสองตัวนี้ทดสอง แปด หก สี่ แปด ทดสองเป็นห้าสิบอ่าได้ ห้าสิบจุดสองสี่ โอเคไหมครับ อ่าหน่วยเซนติเมตรนะครับความยาวรอบรูปเป็นเซนติเมตรนะ อ่าเท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ เซนติเมตรนะครับ อ่าตอบนะตอบนะครับ ตอบ ห้าสิบจุดสองสี่ เซนติเมตรนะครับ อ่าเรียบร้อยข้อที่หนึ่งก็ฟังประมาณนี้นะเด็กๆนะอ่าหวังว่าคุณจะทำเป็นนะครับอ่าข้อที่สองมาอีกแล้วมันบอกเส้นผ่านศูนย์กลางมานะครับเราต้องหารสองก่อนนะมันที่รัศมีครับที่สี่คือเส้นนี้ทั้งหมดนะครับดังนั้นต้องหารสองเพื่อหาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับดังนั้นข้อนี้ วงกลม มี รัศมี ยาวรัศมีต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเอายี่สิบสี่ไปหารสอง ยี่สิบสี่หารสองเท่ากับสิบสอง เมตรนะครับเรียบร้อยเลยนะทีนี้ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับสอง พาย r นะครับ ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับสอง พาย r พายที่นี่คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ เท่ากับสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณสิบสอง เอส พินจะสองคูณพายก่อน หรืออะไรก่อนก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะก็เป็น หกจุดสองแปด หกจุดสองแปดคูณสิบสองอ่าทีนี้เราก็เอา หกจุดสองแปด ไปคูณสิบสองนะฮะ หกจุดสองแปดคูณสิบสองอ่า แปด สอง สิบหกทดหนึ่งได้ห้าตัวนี้สอง หก สิบสองอ่า สิบสองจุดห้าหกต่อไปหนึ่งไปบวกก็แปด สอง หกบวกกันหก สามทดหนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ดสิบห้าจุดสามหกเมตรนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดสามหกเมตรใส่มอจุดให้หมด ตอบ เจ็ดสิบห้าจุดสามหกเมตร เรียบร้อยนะครับอ่าฮ่าเสร็จแล้วหน้าหนึ่ง ยังเหลืออีกหน้าหนึ่งเป็นโจทย์ปัญหาโอ้วงกลมที่มีรัศมียาวสามสิบห้าเมตร นะครับมีเส้นรอบวงยาวเท่าใดนะครับอ่า ความหมายก็คือถ้าอยากรู้นะก็จะวาดให้ดูบึ้มให้นะตรงนี้ อ่าตรงนี้คือ รัศมีคือสามสิบห้าโอเคไหม อ่าโจทย์ประมาณนี้นะสามสิบห้านะครับทีนี้เราขึ้นวิธีทำเหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำความยาวเส้นรอบวงนะ อ่าความยาวเส้นรอบวงไอ้ยาชอชอ ชอชิงชอชออ่าความยาวเส้นรอบวงนะครับ ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับสองพาย r นะครับ ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับสองพาย r อ่า จะได้นะครับ อ่า ความยาวเส้นรอบวงกลมนี้ ความยาวเส้นรอบวงกลมนะครับ อ่า เท่ากับสอง คูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณสามสิบห้าหน่วยสมจุดโอเคไหมครับ ตัดเลยเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้าอ่า ตัวนี้เอาสองคูณห้าเป็นสิบโอเคนะทดให้ดูนะสอง ห้า สิบ สิบคูณยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบโอเคไหมครับอ่ากลายเป็น สองร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ก็ตอบออกไปนะตอบ ตอบได้เลยนะครับตอบเลยฮะรออะไรฮะตอบ อ่า วงกลมมีเส้นรอบวงเท่าไหร่ครับ ตอบได้เลยวงกลมมีเส้น รอบวงสองร้อยยี่สิบเซนติเมตรโอเคไหมครับ เรียบร้อยข้อนี้ตอบสองร้อยยี่สิบนะครับอ่ะไปข้อที่สองนะ วงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวห้าเมตรจะมีเส้นรอบวงยาวเท่าใดนะครับความหมายมันเป็นอย่างนี้ จุดรุ่ม รุ่มไม่ อ่ะ คือ อันนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะอ่าตรงนี้มันคือห้าเมตรนะฮะ ห้าทั้งเส้นยาวห้าเลยตรงนี้นะครับห้าเลยนะฮะทีนี้ต้องหารัศมีก่อนนะครับ อ่ะวิธีทำนะครับ วิธีทำนะอ่าวงกลม วงกลมมีรัศมี ยาวห้าหารสองโอเคไหมครับมันต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางสิ่งที่เขากำหนดเนี่ยมันคือเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช่รัศมีนะครับวงกลมมีรัศมียาวห้าหารสองก็คือ สองจุดห้า เมตรหรือใครจะใช้ห้าส่วนสองก่อนก็ได้แล้วก็ไปตัด นะครับ อ่าก็คือ สองจุดห้า เมตรนะ สองจุดห้า เมตรนะครับอ่าความยาวเส้นรอบวงนะ ความยาวเส้น รอบวงนะครับเท่ากับสองพาย r นะครับ อ่า วงกลมมีความยาวรอบรูปเท่ากับ ก็หาไปวงกลมมีความยาวรอบรูป เท่ากับ สองอ่าทีนี้ให้พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ ไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันตัดกันไม่ลงเราให้พายเนี่ยคือ สามจุดหนึ่งสี่ โอเคไหมครับ สองตั้งแต่ข้อนะสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สองจุดห้า นะครับ อ่ะมีจะเอาสองคูณ สามจุดหนึ่ง สองจุดห้า ก่อนมาได้ห้าโอเคไหมสองคูณ สองจุดห้า ได้ห้าดังนั้นเอาห้าเนี่ยไปคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ซะนะครับ ทดก่อน สามจุดหนึ่งสี่ คูณห้านะสองคูณ สองจุดห้า ตรงนี้คือห้านะครับห้า ห้า สี่ ยี่สิบทดสองกลายเป็นเจ็ด ห้า สามสิบห้าได้ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ โอเคไหมครับคูณกันได้ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ หรือมันก็คือ สิบห้าจุดเจ็ด เมตรนั่นเองนะครับ สิบห้าจุดเจ็ด เมตร อ่ะตอบได้เลยนะครับ ตอบวงกลมมีเส้นรอบวงยาวเขียนเข้าไป อ่ะวงกลม มีเส้นรอบวงนะฮะ ยาว สิบห้าจุดเจ็ด เมตรนั่นเองเรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้ ข้อที่สามนะฮะข้อที่สามที่เริ่มคิดเยอะหน่อยนิดนึง อ่าวงกลมมีเส้นรอบวงยาว ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง เมตรสิ่งที่เขากำหนดคือเราใช้ตัวนี้มานะฮะ มันคืออยู่ข้างนอกนะโอเคนะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างในนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ข้างนอกหาไม่รู้นะเด็กๆนะ อ่าได้มันคือตัวข้างนอกนะฮะเขาให้เราหา R ว่าคือเท่าไหร่นะครับ โอเคไหมเอาเส้นรอบวงมาหา R นะครับอ่าค่อนข้างยาวนิดหนึ่งตรงนี้ อ่ะต่อไปเริ่มที่วิธีทำเลยอย่าชิกช้าอยู่ใหญ่ ให้ทำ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 ไป วิธีทำนะครับ อ่ะความยาว เส้นรอบวง อ่ะ ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับสอง พาย r นะครับซึ่งเส้นรอบวงเนี่ยยาว ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง เมตรโอเคไหมดังนั้นตัวเส้นความยาวเส้นรอบวงตัวนี้ก็คือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง นะครับเราก็เขียนไปก่อน ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง เท่ากับสอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ เพราะมันเป็นทศนิยมมันตัดไม่ลงแล้วคูณด้วย r นะครับ อ่ะเอาสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ก่อนกลายเป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง เท่ากับ หกจุดสองแปด คูณ r นะครับ ทีนี้เราต้องคิดว่า หกจุดสองแปด คูณ r เท่าไหร่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปสมมุตินะ สมมุติทดให้ดูเผื่อใครงงโอ้งงจังอะไรเนี่ย อย่างเช่น สี่ คูณ r เท่ากับ ยี่สิบ หลักการคิดง่ายคือเอา r เนี่ย เฮ้ย สี่คูณ ยี่สิบ มันคือ ห้า โอเคไหมเออ แล้ว ห้า นี้มาจากไหน มาจาก ยี่สิบ หาร สี่ อ่ะทดให้ดูอย่างนี้หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับ ดังนั้น r ตัวนี้เลยเอามาจากเอาเลขมากหารเลขน้อยนะ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หาร หกจุดสองแปด แค่นี้เองนะจ๊ะ อ่าตอนนี้หลักที่หลักของการคิดมาจากอย่างนี้นะฮะ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หาร หกจุดสองแปด ได้เท่าไหร่ โอ้ เท่าไหร่อ่ะเออ ตั้งหารเลยนะครับ ตั้งหารนี่ หกจุดสองแปด หาร ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง นะ มันหารกันได้สี่นะ หก สี่ ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง ทดสาม สี่ สอง แปด ทดสาม เป็นหนึ่ง อ่า มาจากที่ ได้สี่นะครับ ดังนั้น r เท่ากับสี่นะ ที่ไม่พอขอเขียนตรงนี้นะครับ r เท่ากับสี่นะครับ โอเคไหม r เท่ากับสี่ อ่ะตอบได้เลยนะ r เท่ากับสี่ ตอบนะครับ ทีนี้ก็ตอบได้เลย ตอบ วงกลมมีรัศมียาวเท่าไหร่ฮะ วงกลมมีรัศมี ยาวสี่เมตรนะครับ เพราะว่าโจทย์เป็นเมตร คำตอบเลยต้องเป็นเมตรตามด้วยนะครับ อ่ะ ข้อสี่ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้นะครับ เป็นอิสระสักทีนะ วงกลมถามเส้นรอบทีนี้ข้อนี้ถามเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ บอกความยาวเส้นรอบวงมานะ ขึ้นเลยแล้วกันนะครับ วิธีทำนะ วิธีทำนะครับ ความยาวเส้นรอบวงนะเท่ากับ สอง พาย อาร์ นะครับ ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ นะครับ ทีนี้เส้นรอบวงเขาบอกมาแล้วนะ มันคือ เจ็ดสิบแปดจุดห้า โอเคไหม เอา เจ็ดสิบแปดจุดห้า ไปใส่นะครับ นั่นคือ เจ็ดสิบแปดจุดห้า เท่ากับ สอง คูณ เท่าไหร่ดี สามจุดหนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะ แล้วคูณด้วย r นะครับ คิดเหมือนข้อที่แล้วเลย แต่ทีนี้สิ่งที่ได้มาเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้นะ เจ็ดสิบแปดจุดห้า เท่ากับ หกจุดสองแปด คูณ r นะครับ หา r ก่อน มองเหมือนข้อที่แล้ว เอาเลขมากไปหาน้อยก็คือได้ หกจุดสองแปด ไปหา เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะครับ r เท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า หาร หกจุดสองแปด นะครับ e ได้เท่าไหร่นะนะครับ เราก็จะมาหากันนะมันได้เท่าไหร่นะครับ ห้า หก ตั้งหารนี่เลย หกจุดสองแปด หาร เจ็ดสิบแปดจุดห้าศูนย์ ตรงนี้ได้หนึ่งก่อน อ่า หกจุดสองแปด นะ อ่า ตั้งหารอย่างเงี้ย มันจะใช้การเลื่อนจุดก่อนดีกว่า ไม่งั้นงง โอเคไหม เราตั้งหารนี้นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ตรงนี้ ทดให้ดูก่อน มันเลื่อนจุดสองจุดกลายเป็น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ หาร หกร้อยยี่สิบแปด ที่มามันเท่ากันนะเออนะตั้งอย่างนี้ดีกว่า งั้นหกนะหกสองแปดลบกันเหลือเท่าไหร่ฮะ สิบห้าลบแปดเป็นเจ็ดตัวนี้เจ็ดลบสองเป็นห้านะครับหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ อ่ะตัวนี้สองก่อนหกสองแปดคูณสองเป็นหนึ่งสอง ห้าหกนะครับลบกันเหลือ สี่ตรงนี้เหลือหนึ่งตรงนี้เหลือสาม สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า อ่ะสิบสองจุดห้านะครับก็เติมจุดสี่จุดต้องไม่พอ นะครับดังนั้น R ของเราเนี่ยคือ สิบสองจุดห้า นะครับ หากันได้ สิบสองจุดห้า อืม ทีนี้สิ่งที่ได้มามันคือรัศมีนะครับฮะ อ่าจะได้ วงกลมนะฮะ มีรัศมีนะครับสิ่งที่ได้มาคือรัศมีนะครับ มีรัศมียาว สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ แต่เขาถามอะไรเขาถามเส้นผ่าศูนย์กลางนะเด็กอีกนะเออนะครับ จะได้เส้นดังนั้นนะครับเราต้องหาเส้นผ่าศูนย์กลางให้เขานะครับ ดังนั้นเส้น ผ่านศูนย์กลางนะครับหาเส้นผ่านศูนย์กลางนะ ดังนั้นเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว มันคือสองเท่านะเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเป็นสองเท่าของรัศมีนะครับ สองคูณ สิบสองจุดห้า นะครับได้ยี่สิบห้าเมตร อ่ะก็ตอบยี่สิบห้าเมตรนะครับ ตอบเส้นผ่านศูนย์กลางครับหาเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับตอบ เส้น ผ่านศูนย์กลางนะครับ อ่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว ยี่สิบห้า เมตร อ่าเรียบร้อยครับแบบฝึกหัดนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะอ่าขอบคุณเด็กๆทุกคนที่รับชมเจอกันใหม่แบบฝึกหัดต่อไปครูหมารอสอนอยู่เสมอนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะ